โอ้ ตัวบ่ใหญ่อันนี้กะนี่ ดี
กว่าจะได้แต่ละตัวขุดง่าย
นี่ตัว หน้าตัวเพิ่นนี่จ้ะ น่ะ อันนี้ถือว่าใหญ่เนาะ อืม ดีตัวเบลลือเบลล่า
ดี ตัวเบลอเบล่านี่ให้เห็นกันชัดเจน
น่ะ อืม
ได้พร้อมกัน
นี
เฮ้ยนอได้แน่
่
นี
ให้แม่ใหญ่ก่ว่า
ให้ลักษณะซัฟฟี่บ่
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้าจ้า มือนี่พาพี่น้องมาคุดจิโร่จิปุ่มจ้ะ เจอเลยตัวแรกนี่ มันฝนตกหลายมือหลายเนาะ แต่ว่าลองมาเบิ่งเมื่อวานนี่ก็ตกจ้ะ แต่ก็มาก็เห็นอยู่ที่ที่สติ๊กเคยมาหาจ้ะสวนปาล์มตรงนี้
มันแนมออกอยู่
นี่นี่นี่
ที่แรกย่านฝนตกแล้วเพิ่นสิ
นี่ดิ
ไฟสิแนมบ่เห็น
หน้าตา
ลองขุดเบิ่งควายแรก ลงไปทางไหน
อย่าดอก
ทางนี้เนาะ
เอาขุดแล้วเราต้องถมให้เพื่อนนำด้วยจ้ะ เด ตื้นขนาดเลย
ตื้นแท้ มึงดูโตขนาดใด
มีตัวใหญ่แล้วนี่ไงโอ้โห
โอ้
ตัวใหญ่แล้วจ้ะ
ใหญ่แล้ว
นี่ดิ
นี่
น่ะ
ฮะขวด
ใส่ขวดด้วยจ้ะปาดขวดแบบนี้นะ ใส่ไปเลยตัวแรก
ผม
ถมนี่ ไปหาควายหน้ากันต่อจ้า ตัวที่สองมา
แทบจะมองบ่ออกเลยว่าเป็นไข่
จ้ะ เปิดก่อนเอาทิศทางไปทางไหน
นี่
ไปทางนี้ โอ้มีการเลี้ยวอีก
ฉลาด
เจอแล้ว
อุ้ย
ตื้นมาก
ตื้นแหง
นี่
อู้
ตัวที่สอง ตามฤดูกาลจ้า อาหารตามฤดูกาลจิโร่จิโปมจิ้งหรีด แต่สิเอิ้นเนาะแต่ละภาคเอิ้นบ่คือกันจ้ะ
อืมหาปาล์ม
ปาล์ม รักปาล์มแล้วก็ไม่กลัวจ้าเราได้เสียมคมๆมาจาก บ้าน
โฆษณาเสียมไปในตัว
<laughs> โอ้พี่น้องสั่งก็ได้ถึงแล้วถึงแล้ว
ฮอดแล้วบ่
เหาะแล้ว
อยู่ตื้นๆนี่จ้ะ
ชึบนี่เด้ มันติดหากปาล์ม
รับเลย
อืม นี่เด้ ชึบ ขึ้นมา เดี๋ยวขี้แตกนะ
โอ้ยตัวใหญ่
ตัวยังใหญ่เลย สาม ไหนดูไปทางไหนโอ้ไปทางนี้ เขี่ยไปทางพี่ ถึงแล้ว ตื้นมากบอกเลยว่าเสียมคมพี่น้องเอ้ย จึกจักจึกจักหดแล้ว ออกมา
<laughs> แน่น
โอ้ยตัวนี้ยังบ่มีปีก
อืมเป็นโจรอยู่
ยังเป็นโจรอยู่แต่ว่าตัวใหญ่มากเนาะ
จ้ะ ตัวอ้วนค่ะตัวนี้
แม่นบ่ฟิล์ม
เจอหูแน่
<laughs> คุดอยู่เบิ่งนำดู
ถมถมถม
ถมถมถม ขึ้นมาทำงานทันที ตกหลุมรักเฮา
อ่ายังไม่ได้จักตัวอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ตัวใหญ่อยู่
อื ม ตัวใหญ่เลย
เอาใส่ใส่ ทางปุ๊บ
ชึบ
พี่น้องจ๋าเบิ่งรูนี่ คืบเดียว ถึงเลยนี่เด้
ตื้นตื้นตัวใหญ่อีก
นี่เด้
นี่โอ้
ตัวบักใหญ่เลย
อย่างอ้วนอ่ะ
โมเมนซ่อนบ่
ฮะ
เออโมเมนโมเมน
เกือบไปแล้วนึกว่ามีสองตัว
บักปามบ้าบางเทื่อมันซ่อนสองซ่อนสามบ่เด้
แม่นจ้ะ
ผม มันอยู่ในหากปาล์ม บางหูเพิ่นก็
นี่เหมือนนะเด้
<laughs> บางหูเพิ่นก็ซอกแซกเลยพี่น้องเลย
ตัวใหญ่
น่ะ ตัวยังใหญ่ เสียมมีส่วนด้วยจ้ะเสียมคมนี่คุดนั่นใดกะ คือจังว่าตื้น
แม่นอยู่จ้ะ คุดจั่วจั่วจั่วเลยสะใจ
แม่นเอาแล้ว
<laughs>
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาโจ๊ก
ชึบเด้ โอ้โอ้ โดด
อยากขึ้นมาโชว์ตัว
นะ เด้ <laughs> โอ้ย
สิได้ตัวใหญ่อยู่บ่
นี่เด้
หูเหลียกลึกนิดตัวนี้
บ่ใหญ่ บางหูนี่ลึกเนาะ ลึกแต่บ่สมตัว ตัวบ่ใหญ่ปานไหนลึกลึกแต่หู
ปลูกข้างหลังอีกกว่านี้
ใจ โอ้ย
บักใหญ่
บักใหญ่เลยไขว นี่นะ
นี่แหละ ติดหากปาล์มนี่แหละ ไม่ยากตรงนี้
ตัวดีเลย ถ้าติดหากปลามันมักตันพี่น้องเอ้ย สามารถจ้า
ได้แล้ว <laughs> จะได้โชว์แน่
ได้ละ เดี๋ยว
นี่ นี่จ้ะ
ตื้นมาก ตัวนี้ถึงแล้ว โอ้โห ดี ตัวเบลเลอร์เบล่า นี่ พอป่นแล้วเด้อ ยังบอกว่าถึงเมนูทอดตอนนี้เอาป่นซะก่อน
มาแป๊บเดียว
อ่าแป๊บเดียว โอ้ ตัวบ่ใหญ่อันนี้กะนี่ ดี
กว่าจะได้แต่ละตัว
กว่าจะได้แต่ละตัว
ตัวนี้อยากลึกเด็
ลึกบ้าง
ตัวลึกๆนี่สังเกตว่าสิบ่ค่อยใหญ่ แต่ตัวตื้นๆน่ะสิใหญ่ใหญ่
เนาะ
<laughs> ก็เป็นแนวนั้น
พี่น้องจ๋าไขวแบบนี้พี่น้องว่ามันลึกหรือมันตื้น มามาเล่นกันไผว่าตื้นไผว่าลึกนี่เจอแบบนี้
น่ะอยู่ว่าลึกแท้ๆ
<laughs>
จาก
คือกองดินมันใหญ่อะเนาะ
จากประสบการณ์ ยี่สิบสอง ปี
<laughs> โอ้เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว มาที่แล้ว
ทั้งดินทรายและ ขวายใหญ่ แต่ก็บ่แน่เด้อจ้ะพี่น้อง
ลึกแล้วสิมาหอดพี่เลย เด็กอังไก่เลย
แต่ขุดง่ายจ้ะ บ่มีฮากปาล์มแล้วก็เป็นดินทรายด้วย แต่ก็นั่นแหละ ในความง่ายมันก็สิลึก เฮาขุดง่าย จะลอกขุดง่ายคือกัน
แม่น เอาวัดกันแบบนี้เลยว่า เอาเด้เจอละ
น่า
แต่ข้อดีของมันลึกสำใดก็อย่ามันบ่มีอุปสรรคคือ
ขุดง่าย
นี่ตัว ขนาดตัวเพิ่นนี่จ้ะ นะ อันนี้ถือว่าใหญ่เนาะ อืม มาแบบนี้มาใส่ขวด แป๊บเดียว เอาป่นเลยเด้อ ขันเทพเด้อบอกไว้ก่อนเรื่องกุจโร่นี่ค่ะ
น่าเซียนเซียน
มาหามือมาโลด แล้ว
เอาแล้วพอพี่น้องเจอขวายคู่กันบาดนี้
สาวสาว
<laughs> น้องอีบอกว่าแข่งกันแม่นไผสิได้ก่อนกัน เอาแล้วบาดนี้
เอาเป้าพี่เป้าเป้า
เอาแล้ว
อย่าให้ตันเด้อ
ใส่แรงไม่ยั้งพี่ฟิล์มตอนนี้หูเริ่มเหี้ย
โอ้ลึกขนาดเลย
โอ้ย เริ่มไปหากันสรุปไขวเดียวกัน
โอ้
คนภาคก็ได้
เป็นภาคอะไร ถึงแล้ว
ว้า
<laughs>
แม่ได้แล้วพี่ฟิล์มดิ
เออเอาขึ้นมาขึ้นมาทำสิได้
ได้โชว์ดิ
ดี
ว้าย
อุ้ยได้พร้อมกัน
ดี
เฮ้ยนอได้แน่หัน ได้แน่
ได้
นี
อุ้ย
่
เพีย
ของแม่ใหญ่ก่ว่า
นี ให้เราชนะซะฟิล์มบ่
เออ
ให้แม่ชนะโลด
เอออย่ามาอย่ามาชนะแม่ได้ ชมมัน
พอได้หัว
ใครแต่มันบ่มีรากปาล์ม
ทางนี้เนาะ
ถ้ามันมีรากปาล์มมันสิ
ขุดยากจ้ะ
อันนี้ ยะ
ถมถมถม
ลึกสำใดก็อยากขออย่าให้มีรากไม้ นะ
ไป
อืมทางก็
เจออีกแล้วบ่
ครับ
แม่นละหาพี่พิมเอาอันนั้นออกแล้วแม่ เออยกออกมาสิถึกเจ้าของบ่แม่นสองขวยบอกใกล้ๆกันนะ
มีบ่มีบ่
อืม
มีข่อยเดียว แม่สิไปทางพุ่น
ไหนหูไปทางไหน เอาแม่ไปหาหวยท่า โอ้ก็ไปจังสิ สิได้บ่เนาะ
ปาด
เพิ่นอยู่ในการ
อยู่ข้างล่างเลยครับ
ของการ จกจกฮอดแล้ว นั่นเด้ตัวบักใหญ่เด้อจ้า ของพี่ฟิล์มเอาฟ้าใส่นี่อยู่เห็นอีกไขว้หนึ่งนี่ถ่ากันเลย ดิข้างๆที่หนูอยู่เอาไม้ปักไว้ค่ะ น้อยๆก็สิเป็นวินค่ะแหละ เปิดมันก่อนว่าดิ
เด้
มันบอก เด้อุ้ยข่อยติดๆกันเลยเนาะทางนี้ไป
แม่นครับ
อย่าลืมถมให้เพื่อนเด้อ
อืมออกแล้ว เฮีย
อืมตัวบักใหญ่
ตัวบักใหญ่เลย เพิ่นออกมาก่อนเด้นี่หูเพิ่นยังบ่ถึงซ้ำ ไปทางไหนโอ้ไปทางพี่ ติดกันเลยจ้ะหูเมื่อกี้นี่อืมอยู่ยืนอยู่ค่ะ
ใกล้ๆกันเนาะ เอาไปเลยจ้ะเป็นตูดแล้วพี่น้อง
ดีตัวเบลอเบลล่า
ดี
น่ะ
ตัวเบลอเบล่านี่ให้เห็นกันชัดเจน
อืม
ใส่ขวดด้วยจ้ะ ก็เป็นสอง
ก็เป็นสองตัว
<laughs> ว่าบาปพี่ฟิล์มหลายพี่ฟิล์มอ่ะ
ตัวใดล่ะ ถึงยัง ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ยก เฮาเลยเติบโตมาใน แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องก็สิต่างกันแน่ ผู้บ่เคยก็สิยากแน่อะไรเนาะ เจอแล้วบ่พี่ฟิล์มโอ้พี่ฟิล์มก็เจอคือกัน
ตกใจ
<laughs> ตกใจพี่สัง
อย่าไปตกใจมีแต่อีจะล่อละ อ่า
ฮอดแล้วพี่ฟิล์มจกเลย นี่
ถึงแล้ว ตื่นมา นะ นี่ ถ้าบ่ใส่ถุงมือมันดีดมือเจ็บเจ็บเด้อจ้ะ
น้องอิ๋วอะบ่เคยใส่เลย ชิน
มันดีดมือแล้ว
บ่ดีจ้ะ
จะเดิดไปผุนแล้วเอ๊ะผุนแล้ว ตัวเบลอเบล่าเลยเด้ นี่คุณเนาะ
โห
มึงนี่มึงนี่
อย่างอ้วนเลย
อย่างอ้วนเลย ตื้นคืบเดียว สองจ๊อกโหดเรา สองจ๊อกหรือสองบาทเสียม นี่
เห็นแต่ขาน้อยๆ
ขาชึบ
นี
นี่
่ ตัวอ้วนปิ๊บอีกคือเก่า
เอาขวดไป ดูได้หลายเลยเห็นปะ ดำๆน่ะ
หอดแล้วจ้ะ
คืบเดียวพี่น้อง นี่เด้
จุกๆได้เลย
<laughs> เด้ อันนี้หันบรูตัวผู้ตัวเมียพี่น้องเคยบอกผมจำบ่ได้ตัวมันบ่ใหญ่น่าจะเป็นตัว ตัวเมียเนาะ เราเองตอบเองจะคิดจะถือ ปานกอยเหนียวเนาะข้าวเหนียวข้าวเจ้าแหละเว้าสลับกัน อ่ะพี่น้องเขาบอกพี่น้องรู้
ใกล้ๆกันพูแม่นเนี่ยข้างหน้า ดินเป็นแป้วๆ
ช่วย
ฮะผู้ข้างหน้าค่ะดินเป็นแป้วๆค่ะจ้ะ นะ
ใช่
เพราะว่าเพิ่นถูกฝนเพิ่นก็เลยเป็นแบบนี้
เจอแล้ว
นี่
เจอรูแล้วนี่เด้ เจอแล้วเราก็หมุนแบบนี้หมุนตามทิศทางเพิ่นจ้ะ เห็นแล้วแวบ
แม่นบ่
แม่นบอก
ทอดไวแท้
โอ้ไม่ใช่ ถึงแล้ว
นี่หูตื่นกระตื้นตื่น จบ
ดี จ้ะ บัวใหญ่ปานใดตัวนี้ แต่บ้านเฮาแห้งแห้งตัวใหญ่เด้อบ้านเฮาเด้อ
อ๋อแต่ว่าแห้งลึกบ่
แห้งลึก <laughs> เอออยู่บ้านสาวติ๊กเด้อเฉพาะบ้านสาวติ๊กเคยไปขุดค่ะ กิ่งมะหากไม้นี่หลายหลายพี่น้องเอ้ยบ่ได้ขุดง่ายแบบนี้เด้ จักห้างหยังเป็นห้างหยัง ขุดยากอยู่บ้านค่ะ อยู่ใต้นี่ขุดง่าย
โอ้พี่ฟิล์มก็อยู่ทางกู แปลนอีกแนมเห็นขวยอะไรง่ายพ่อพี่น้องจ้ะ ดู แม่ติ๊กบอกว่ามันลึกแน่นอน
มันมีสองหูบัดนี้
มันมีสองขวย
สองควาย เอาพี่ก่อนเนาะ
จ้ะ
อยู่ติดกันเลย กี่ได้บัดนี้ อืม ยังไม่ถึงโอ้ยถึงแล้ว
ว้า พอแล้ว
นี่ดิ
เห็นตูดแล้วพ่อแม่พี่น้องเห็นไหีม
ด
เหลี่ยมเหลี่ยม
ดิเห็นปะ ในกล้องเราเห็นปะ
นั่นแนมบ่เห็นแล้วจ้ะ
นี่ดิ
เราต้องซูมนิดนึง
ตะคุ่มตะคุ่มอยู่นี่ ชุบ
เด
ดี้ ใส่ขวดเฮาโยนไปไกลแท้ มามาเอาหูนี่ต่อบัดนี้
มันดูว่ามันสิมีเบิดสองขวยเนี่ย
อืม มา ออกมา ถอดออกแล้วบอก ยังยังยัง เกือบ นี่ ปามนะ ถึงแล้ว
ตัวฮอตไวก็ฮอตไวไวเนาะ
ถม ถึงแล้ว
กดดันนิดนึง
เออบ่เป็นก็สิได้บอกเป็นก็โอเคแบบนั้นแหละถูกแล้วนะ ดี ไปตามหูเขาแหละ
ตูดแล้ว
นี่
นั่นดิ
เอามือจก
เออ
จกตูดตัวเองอ่ะ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นอย่าเข้าใจผิดเด้อ พี่ฟิล์มหาสิยังอยาก นี่ โอ้ก็ได้หลายแล้วตัวนี่พี่ฟิล์มก็ได้ พอป่นอยู่เด้อ ถมหลายๆเลยเออ ไปปะนี่ ไปหาควายต่อ
กลับบ้านพี่น้องบัดนี้พอได้ป่นแล้วจ้านี่ดิ
แม่ได้เยอะมากเลย
ถือว่ามาแป๊บเดียวเนาะ
จ้า
ตื้นบ้างลึกบ้างแต่ส่วนมากตื้นจ้ะตัวใหญ่นำพุ่นนะ
ไม่รู้ว่าเรามาแป๊บเดียวนี้เราสิได้ทั้งมือจักโต
ฮะ
เดี๋ยวค่อยไปนับอยู่คลิปน้องอิ๋วก็ได้เนาะ
โอเค
ฮอตร้อยอยู่บ่เนาะน้องอิ๋วว่า
รวมกันเนาะ
รวมกันเติมๆกันครับ
รวมๆกัน
<laughs> นี่
ของแม่มีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่ง
เออตัวใหญ่
สมคนคุด
เฮ้อ
เออสมควรคุดเลยตีเห็นดิ
อ่าแม่น
เห็นดิ
คนคุดสมบูรณ์กับสมบูรณ์ล่ะ
อ่ะได้อยากได้กินแล้วจ้า คิดว่าตอนแรกคิดว่าสีหามันบ่เจอเพราะฝนตกคู่มือเนาะ
แม่นจ้ะ
บัดมาแล้วอุ้ยควายหลายขนาด แต่เอาจริงๆมื้อเนี่ยมาสายพี่น้อง เพราะว่าตอนเฮามาบ่แม่นสิเก้าโมงกว่าหรือบ่เนาะน้องอิ๋วเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
อันนี้มาแป๊บเดียวจะถือว่าได้หลายมือใหม่เฮามาแต่หกโมงเช้าหรือเจ็ดโมงเช้าคือมันสิแดดบ่แฮงเฮาสิบ่เมื่อยคือการขุดจิล่อจิโป่มเนี่ยมันใช้แฮงนะพี่น้องเอ้ยผู้ใดขุดบ่เคยขุดนี่ขุดเนาะสามตัวนี่ถือว่าเก่ง
จ้า
เมื่อย
แม่น
เฮามาสวยไปนี่เฮาแฮงเมื่อยจ้ะเดี๋ยวมือใหม่จะพาพี่น้องมาอีกแต่เช้าๆเนาะน้องอิ๋วเนาะ
จ้า
เอาจ้าคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจ้าผู้พองคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า